หมู่อ้วนได้งานรอบหนึ่ง ข่อยได้งานข่อยบ่ได้งานจักรอบพี่น้องมานั่งตั้งแต่อันเก้าโมงกว่า จนฮอด ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ยังบ่ได้งานพี่น้อง ลูกค้าเงียบเงียบช่วงนี้แม้แต่ว่าเด็กน้อยเขาก็ได้งานหลายๆนั่นแหละเพราะว่าอันลูกค้ามาก็จิ้มเอาจิ้มเอาซี่เอาซี่เอาซี่นะ ผู้ใหญ่บ้านรัสเซียสวัสดีครับวันนี้ข่อยสิพาพี่ๆน้องๆอัน ย่างไปเฮ็ดงานนำเด้อว่าอันไกลจาก บ้านที่ข่อยพักบ่พี่น้องเดี๋ยวข่อยสิพาหมู่เจ้าไป เฮ็ดงานนำปะ อันนี้อยู่ในห้องอยู่ อยู่ห้องไปแล้วพี่น้อง อันนี้เป็นทาง เป็นทาง ที่จะไปลงลิฟต์ได้พี่น้องนะ กดลิฟต์ก่อน ลิฟต์เปิดแล้วพี่น้อง โอ๊ย กดชั้นไหน กดชั้นหนึ่งทำไม ทางลงแล้วพี่น้อง อันนี้เป็น เคาน์เตอร์ทางเข้าอัน ทางเข้า หอ <coughs> ออกมาจากหอกะ สิพ่อถังขยะเด้อพี่น้องเด้อถังขยะง่ายมากแล้วก็สะดวกมากแต่ว่า ก็ไม่ค่อยมีคนเอามาทิ้งข่อยละงง เดี๋ยวเขาอยากไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง ข่อยก็ไม่ได้ว่าผู้ใดดอกว่าเพราะว่าอัน อันปกติข่อยก็นำเก็บให้ทุกมื้อขยะ แต่ว่า แต่ว่ามื้อนี้ข่อยบ่ได้ ข่อยบ่ได้อัน เอาขยะมาทิ้ม มีทางหน้าตึกพี่น้อง หน้าที่พัก ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ ข้ามถนนก่อนพี่น้อง อากาศมื้อนี้ก็สิบแปดองศาพี่น้องอยู่บาห์เรน พออยู่แถวอันเขตมานามาเด้อนี่ เขตมานามา เป็นย่านอันต่างต่างต่างชาติเยอะพี่น้อง <laughs> ทั้งอันอินเดียทั้งปากีทั้งบังคลาเทศพี่น้อง หลายหลาย อันลูกค้าก็สิมีอัน สามประเทศเลยพี่น้องส่วนมากไหมมีอินเดียอันบังคลาเทศแล้วก็ปากีลูกค้าในร้าน แต่ว่าตัวข่อยก็บ่ค่อยได้อัน thank you no อัน แท็กซี่ถามว่าไปแท็กซี่บ่ว่าซั่นว่าข่อยว่าอัน no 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 thank you ขอบคุณว่าซั่นข่อยว่า ข่อยบ่ไปนำดอกพี่น้องข่อยย่างไปเฮ็ดงานก็ได้อยู่ส่ำนี้ซื่อๆบ่ไกลพี่น้อง อือ พอไปเฮ็ดงานก็บ่ไกล ข่อยก็อันสิพาหมู่เจ้านี่ล่ะไป ย่างไปคุยกันไปพี่น้อง อันสิมาบอกเรื่องงานให้ฟัง งานข่อยอัน งานกับงานที่ข่อยเฮ็ดนี่อันอยู่แถวมานามานี่ตัวข่อยบ่ค่อยได้งานเด้พี่น้อง เป็นหยังจังว่าบ่ได้งาน อัน ส่วนมากลูกค้าก็สิ ชูดเอาแต่อัน เด็กน้อย เด็กน้อยนวด แล้วก็สามสิบนาทีจังซี่พี่น้องเพิ่นนวดกันสามสิบนาทีเพราะว่าเมนูที่ร้านมีสอง สอง มันมีสามมีสามนวดนะมีนวดอัน นวดโล body lotion massage พี่น้องแล้วก็มีอัน นวดไทย นวดไทยแล้วก็นวด oil มีสามเมนู เมนูหนึ่งก็สิมีอัน สองเวลาเด้ อันสามสิบนาทีแล้วก็มีหนึ่งชั่วโมง แต่ส่วนมากที่ ตัวข่อยได้ก็สิเป็นอัน หนึ่งชั่วโมงแล้วเพราะว่าเป็นลูกค้านวดแบบว่าอัน อันโซตายพี่น้อง <laughs> เป็นนวด นวดแปลว่าโซตายอีหลี ข่อยกับอัน นวดเมื่อวานนี้ได้นวดรอบหนึ่ง รอบหนึ่งนี่อันชั่วโมงหนึ่งนี่นวด oil เลยหนักๆพี่น้องแล้วก็แก้อาการให้เพิ่น เป็นฝรั่ง เป็นฝรั่ง ได้นวดอันนวดจบชั่วโมง จบชั่วโมงนี่ได้ทิปอัน หนึ่งบีดีได้พี่น้อง <laughs> ได้ทิปหนึ่งบีดี ก็เท่ากับประมาณเก้าสิบ เก้าสิบบาทบ้านเราไหมอ่ะมึงบีดี ก็ได้ซ้ำนั่นพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว้นอันข่อยได้งานบ่เกินสองชุดสองรอบ ได้งานไม่เกินสองรอบต่อวันแต่ว่าก็ทนไปพี่น้องเพราะว่าไอ้เจ้านายบอกว่าร้านใหม่ใกล้จะเปิดแล้วที่เป็นร้านนั่น แถวจุ๊บแฟร์เพื่อนพี่น้อง แถวจุ๊บแฟร์ เอาบอกหลาย เบิ่งบรรยากาศก่อนต่อพี่น้องอันนั้นเป็นอัน bus station เด้อนะนะเป็นสถานีอัน รถเมล์พี่น้อง รถเมล์เขาจอดไว้หมองนั้น เออ แต่เจ้าข่อยก็สิอันใกล้สิถึงร้านแล้วล่ะ นี่ใกล้สิถึงร้านแล้ว กำลังสิย่างไปร้าน ตอนนี้เก้าโมงกว่าๆของประเทศบาห์เรนเด้อพี่น้องหาหาอันช้าจากช้ากว่าประเทศไทยสี่ชั่วโมง อันนี้เป็นอัน คนอันสอมรองเท้าพี่น้อง อันนี้เป็นต้นอันต้นบักกะทันเด้นี่ต้นบักกะทันบ้านเฮา นี่เป็นอัน เป็นร้านนวดคอยบอนะ ร้านนวดคอยอยู่ตรงขามไทยโฮมคอยอันอยู่สาขานี่แหละพี่น้อง ปกติอยู่ร้านอันแล่นไทยแต่ว่าอัน เอามาซอยร้านนี้เพราะว่าร้านนี้ หมอบ่ค่อยหลายร้านร้านแล่นไทยหมอหลายหลาย กำลังสิข้ามถนนไปร้านพี่น้อง เราไปร้านใกล้สิฮอดแล้ว อันนี้เป็นไอ้ซิมการ์ด ของ เอส ที ซี ฮอดร้านแล้ว อันนี้เป็นร้านอันขายของชำคือบ้านห้างพี่น้องมีอันกล้วยมีหมากไม้ มีของใส่ของสอย นี่ ร้านนวดจะข่อยอยู่ แต่จะพาไปเบิ่งข้างในจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวข่อยสิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งอันร้านนวดข้างในจักหน่อย ไฟจะเปิดแบบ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 อยู่ ไปใช่ล่ะ เฮ้ยเธอคือมาสาวแท้
ตกใจเบิร์ด
ฮะ เที่ยวใส่เหมือบ้าน
ว่าได้ไปใส่นอนเออก็เลยตื่นเช้า
ว่า อ่ะฉันนึกว่าเธอไปจุบแฟมา
ว่าจะไปไหน
พี่น้องได้เวลาเลิกงานของผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแล้วอันบรรยากาศยามมื้อคืนพี่น้อง เลิกงานแล้วก็สิย่างกลับบ้าน นั่น กับหมูอ้วนพี่น้องมื้อนี้อั่น หมูอ้วนได้งานรอบหนึ่ง ข่อยได้งานข่อยบ่ได้งานจักรอบพี่น้องมานั่งตั้งแต่อันเก้าโมงกว่า จนฮอด ห้าทุ่มเที่ยงคืนก็ยังบ่ได้งานพี่น้องลูกค้าเงียบเงียบช่วงนี้แม้แต่ว่าเด็กน้อยเขาก็ได้งานหลายๆนั่นแหละเพราะว่าอันลูกค้ามากก็จิ้มเอาจิ้มเอาซี่เอาซี่เอาซี่นะ ข่อยก็เลยอันบ่ได้งานหลายคือหมู่ก็เลยตกงานมื้อนี้กินไข่ต้มเป็นหนึ่งแมตช์พี่น้องเอามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อคืนตอนข่อยย่างกลับบ้านเด้อพี่น้อง นะเห็นบ่เนี่ย ร้านอันร้านนวด ไฟเหลี่ยมมาบๆอยู่เห็นพี่น้อง ข่อยก็ย่างมาถนนแล้ว นี่คือบรรยากาศ ยามมื้อคืน ตอนย่างกลับบ้านพี่น้องไปะเดี๋ยวเฮาย่างกลับบ้านกัน บรรยากาศก็พอส่ำนี้ล่ะพี่น้องอันเย็นนะ หนาวอยู่วันนี้สิบ หกองศาได้พี่น้องฝนหน่อยหน่อยนึง เอาพี่น้องกะสิได้ร่ำได้ล่าพี่ๆน้องๆส่ำนี้ล่ะกับหมู่อ้วน หมู่อ้วนเป็นยังไงงาน โอ้ได้งานรอบเดียว ข่อยบ่ได้จักรอบพี่น้อง นั่งจนปวดหลังปวดแอวก็ยังบ่ได้งานกับน้ำหมู่อยู่
ไม่ช่วย
ลูก ลูกค้ามากะสิเอาแต่เด็กน้อยเด็กน้อยผมยาวแต่งหน้าฉ่ำๆน่ะพี่น้อง <laughs> ตัวข่อยบ่ได้แต่งหน้าเด้ข่อยหน้าสดเห็นบ่นี่ตัวหน้าข่อยขาวพอถึกแสงไฟใกล้ๆเห็นบ่นี่ <laughs> หมู่อ้วนเป็นไงสู้ตาย สู้ๆเหมือนเดิมพี่น้องอดเอาอันอีกประมาณสองอาทิตย์พี่น้องร้านใหม่แล้วข่อยก็สิได้ย้าย จาก มันนามาไปจุกแฟนะหมูอ้วนนะทนเอา อันทนปวดหลังปวดเอวไปก่อนไม่ได้เงินสั่งหัวปอบมันเถอะพี่น้อง <laughs> สู้เด็กน้อยบ่ได้ดอกทุกคอยเฒ่าแล้วเออเขาบ่เอาเด็กน้อยแถวแถวนี่อัน อันลูกค้าก็มีแต่ไอ้หยังบุพี่น้องคอยละ นายข่อยละเปิดและนายอันลูกค้าแถวนี้ มีแต่จังไดบุ บ่อยากเบ้า ขานเบ้าเดี๋ยวมื้อหลังสิบอกให้ฟังว่าอันลูกค้าแถวนี้มีจังเป็นจังไดแน่พี่น้องเอามื้อนี้อันกสิลำลาพี่น้องแล้วพี่น้องเด้อกลับย่างกลับบ้านแล้วเพราะว่าอัน ฝากพี่ๆน้องๆซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนไทยในบาห์เรนเด้อพี่น้องเด้อครับกับผู้ใหญ่บ้านรัสเซียแล้วก็น้องหมูอ้วน มื้อนี้ไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ